The Secret Line Official Account ตอนที่ เจ็ดสิบห้า ใหม่ล่าสุดเช็ครายชื่อติดต่อหน้าห้องแชทบน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Line Official Account กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูคลิปเก่าๆได้จากขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะฮะ กดเข้ามาจะมี playlist นะครับ สอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series Line Official Account Series นะครับ แล้วก็ YouTube Series นะครับ แล้วก็จะมีนะครับโปรแกรมสอนแต่งรูปแต่งวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค เปิด Google นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์การล็อกอินเข้าโปรแกรม Line Official Account บน พี ซี นั่นเอง ผมจะทำการ Copy ลิงก์ตรงนี้ไว้ตรง Description นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ ใช้งานผ่าน Computer นะครับ จากนั้นเลือก Account ที่เราใช้งานนะครับ ถ้ามีหน้าต่างให้ล็อกอินผ่าน ไลน์ ก็ใส่รหัส username password ไปนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างของ Line Official Account พี ซี นะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับนะครับ กดไปที่แชทนะครับนะครับ ซูมให้ไปใกล้ๆเลยนะครับ แชทนะครับ กดมาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นอุ้ยเป็นเมนูแชทนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ด้านซ้ายมือสุดนะครับ จะมีเมนูใหม่ขึ้นมานะครับ รายชื่อติดต่อนั่นเอง กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ รายชื่อติดต่อนะครับ มันเป็นเมนูใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แอดเข้ามาใน Line Official Account เรานะครับ ใหม่ล่าสุดเนี่ยฮะ เราก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับว่าเขาแอดเพื่อนมาไหมนะครับ ดูตรงนี้ประเภทนะครับเออแต่ถ้าไม่อยู่ในประเภทเพื่อนนะครับ ก็ใช้งานตรงนี้ได้ เจ็ด วันนะครับ เมนูตรงนี้ก็จะหายไปนะสำหรับคนที่ไม่ได้แอดเพื่อนมานะครับ แต่ถ้าแอดไม่แอดมาก็จะอยู่ช่องช่องตรงนี้ครับ ช่องทั้งหมดนะจ๊ะ ก็เป็นเมนูใหม่เข้ามานะครับ ง่ายๆนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ